ทางด้านของนายธีรัตน์ อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากรแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการธนาคารออมสินนะคะลงนามต่อสัญญาจ้างนายวิทัยรัตนากรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการธนาคารออมสินอีก1สมัยก็จะมีอายุการทำงานถึงปี 2571 จากที่จะครบวาระดำรงตำแหน่ง4ปีในเดือนมิถุนายนนี้โดยเหตุผลที่มีการขยายสัญญาเนื่องจากว่าที่ผ่านมานายวิทัยได้ดำเนินผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ในหลายด้านทั้งผลประกอบการในเกณฑ์ดีการสนับสนุนนโยบายรัฐในการช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มฐานรากโดยเฉพาะในช่วงเกิดวิกฤตโควิดตลอดจนการดำเนินบทบาทธนาคารเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องโดยในปี 2566 คาดว่าธนาคารออมสินจะมีกำไร 3.3 หมื่นล้านบาทสูงกว่าปี 2565 ที่มีกำไรอยู่ระดับ 2.7 หมื่นล้านบาทขณะที่หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ก็ยังรักษาอยู่ได้ในระดับต่ำนะคะก็คือไม่เกิน 3% ค่ะก็ต่อให้ยาวๆเลย
ค่ะ ค่ะ